วันนั้นเรามาเที่ยวที่ไหนเนี่ย ที่ไหนลูก
สวนอะไร
สวนหลวงวันอะไรก็นะ
วันอะไร
ฮะ
วันนี้วันอะไร
วันอะไรนะ วันพ่อ เขาเรียกชื่องานอะไรนะ
งานพันไม้อางามสวนหลวง
อ๋อ
งานประจำปีครับ
จำปี
1-10 ธันวา
ครับ
ของทุกปีอะครับ
ปีนี้รู้สึกคนเยอะเนาะ
ก็ ปีนี้ไม่มีพลุธรรมดาจับจุดพลุวันเปิดกับวันปิดครับ
อ๋อไม่มีพลุเหรอ
ครับปีนี้ไม่ได้จุดก็ติดกับ
เพราะว่าวัน
วัน สถานคตของราชินี
วันไว้อะไรเนาะ
ครับครับ
รู้สึกคนเยอะนะ
เป็นวันหยุดต่อเนื่องด้วย
เออใช่ใช่หยุด3 วัน
คล้ายๆฝนจะตกเลยวันนี้เมื่อเช้ามีฝนนิดหน่อย
อืมมันอากาศมันไม่ร้อน
ครับ วนได้รอบนอกรถจะวนได้
อ๋อครับวนรอบนอก
ครับ รถ รถที่
รอบหนึ่งประมาณกี่นาที
เป็นช่วงนี้คนเยอะก็เป็นเกือบ 40-50 นาทีเลยครับ
อ๋อเกือบชั่วโมง
ธรรมดา30 นาทีวันธรรมดาก็รอบต่อรอบ
ครับ
รอบในก็ประมาณ3 กิโลอะครับวนรอบใน แต่ละโซนจะจัด ร้านค้าชมกัน
เขาจัด
มีตลาดน้ำ
อ๋อเขาจัดกี่โซนเนี่ยทั้งหมด
ทั่วทั่วเลยครับ
นั่นกี่โซนเป็นมีโซนอาหาร
โซนหนึ่ง โซนอาหารโซนต้นไม้ต้นโซนต้นไม้จุดที่สองนะครับ
อ๋อ แล้วก็โซนในเครื่องนุ่งห่มนะเสื้อผ้า
ครับครับ แล้วก็พันไม้เมืองหนาวอยู่ในอาคารจุดที่สี่ครับ แต่รอบนอกขับรถผ่านได้ ครับผ่านได้ไปจอดประตูของเฟื่องฟ้าร้านต้นไม้ก็ได้
อ๋อสวยนี่ สวยวลานสวยมากเลย
ก็ ของพ่อหลวงโครงการของพ่อหลวงสร้างไว้ให้ประชาชนคนกรุงเทพ
ใช่พักผ่อนนะ
ครับพักผ่อน
โชเฟอร์ต้องมี ไมค์ถือด้วยได้ประชาสัมพันธ์ให้ ผู้โดยสารได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เหมือนอย่างที่เขาทำกันส่วนใหญ่มันอย่างนนุชเนี่ยเขาจะมีป่ะ
ใช่ใช่เขามี
ครับ
แนะนำแต่ละจุด
ใช่แนะนำแต่ละจุดมีอะไรบ้างอะไรบ้าง
ลูกชิ้นใช่ไหมโอเค ต้องระวังไม้ด้วยนะ
ร้านดูดอกไม้สวยลูก
แม่ถือให้แม่ถือให้
อืม
โอ้ย ข้าวหมูนี่หมูเลือกเองเลยนะ
อ๋อได้ดูทั่วนะนั่งรถนี่
ที่ไหนอ่ะ
วันนั้นก็ เดินไม่ไหว
ครับ
นั่งรถ
รอบส่วนตัวนี้บนได้รอบนอก
อ๋อข้ารอบในไม่ได้ข้างในไม่ได้ครับ
ครับรอบในไม่ได้
ถ่ายรูป เก็บ นายจะวนดู รูปทั่วๆไปเป็นกว้างๆก่อน
เต็มเลย เนี่ยต้นไม้ที่เราเคยมาจำได้ไหมเวลา อ่า แต่จริงรอบที่สองก็ขับรถมาแต่มันจะไม่มีที่จอด
มีเราไหมครับจุด
ต้นนี้สวย ตาต้นนี้สวย
นี้เป็นร้านของตนหลวงร้านปากทางกับนี้ร้านนี้เป็นร้านตนหลวง
ของที่นี่เองเหรอคะ
นะ
จำได้จำได้ ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยได้เห็นไม้สวย
ตาจะมาซื้อกล้วยไม้เอา เนี่ยที่เราเคยเดินมาจำได้
ๆนี่ดอกหน้าวัว ต้นอะไรนะต้นหน้าวัวนี่
น่าจะ
โอ้ยดอกกุหลาบพลันกุหลาบสวยๆเลยลูก
ขึ้นตามจุดนะครับมีบัตรหรือยังครับ
อ๋อ กล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่อยากเดินอยากนั่งรถอะ
<laughs>
ตอนซื้อก็นั่งรถซื้อได้ไหม
โอ้ยกล้วยไม้นี่หวาย นี่ไม้เมืองหนาวเหมือนกันนะนี่ตรงนี้
ครับอยู่ได้
ครับ
แค่เฉพาะหน้าหนาว
ครับได้เพราะหน้าหนาว
มากันนะครับมากันนะครับ
นี่โป๊ยเซียนขวัญ
ดอกซ้อนดีดอกใหญ่
ครับ
เนี่ยเหมือนกัน
อันนี้โซนอาหาร โซนอาหาร
น่าไปโรงเรียน เออ ทำไมอ่ะช้อปปิ้งที่ไหนอ่ะ เหรอ
ในสวนหลวงเนี่ย
วางรถนะครับวางรถนะครับ
มีพนักงานอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็เจ้าหน้าที่มันก็300คน แล้วข้าราชการหัวระดับนี้ก็10
อ๋อ
กว่าคน ทั้งหมด400 กว่าคนนะครับ
อ๋อ400 กว่าคน
รับผิดชอบตามโซนนี้สวนน้ำพื้นที่สวนน้ำ โรมานีพฤกษศาสตร์เพาะชำ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับครับ
รับผิดชอบเป็นโซนเป็นโซนไป
ค่าใช้จ่ายเนอะเยอะเหมือนกันนะ
ก็หลายสิบล้านแหละครับแต่ละเดือนน้ำไฟสารพัด
เออเออแต่ละเดือน โอ้ดอกไม้สวยกว่าร้านดูดอกไม้ลูก
นี่เทียนฝรั่งนี่จะชอบ
สวยมา
แต่รับไร
อ๋อใช่ใช่อันนี้ก็เรียกพิทูเนีย
ก สวยมาก
นี่เพียนฝรั่งพี่ตุเนียอยู่ข้างหลัง่
ใช
ข้างหลังนู้นผักเสี้ยนฝรั่ง
อ๋อ อ๋อผักเส้นฝรั่ง
สีไม่คนละสีกันใช่ไหม
คนละสีมีหลากสีเทียนฝรั่ง
อ๋อ อ๋อนี่สถานีสวนน้ำ
น้องน่ารักจังเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ก็วนรอบนึงแล้วก็มาลงต้นไม้เนาะ
ร้าน
โอ้แม่เมื่อย
ใจหมดเลย
เป็นไง
ตกใจหมดเลย
ครับไปแล้วครับ ข้างหลังมีอยู่ รถมันติดรถมันติด ครับ
เออ
นั่งปะนะ นั่งปะนะ นั่งปะนะ
มีหน้าที่ขับรถโดยเฉพาะเหรอ
ครับครับ
นั่งปะนะ ดำ
<laughs> อะไรอะไร ปีเสื้อ <laughs> เกือบปีเสื้อ
จะยังมายัง
นั่งรอบนั่งชมวิวตาจะผ่านชมวิว ใช่แล้วก็ไปซื้อดอกไม้ดีไหม ใช่ใช่ ใช่ชมวันนี้วัน พ่อวัน ไม่ต้องใส่หรอกโอเคไหม
ระวังลูกรถ ร้านดูดอกไม้ลูกสวยจังเลย นี่สวนหินมาลานดูสวนหินลูก นี่สวนหิน
ไม่
นี่สวนผัก อะไรนะผักตุ้งคะน้า
เอามือหลบเอามือหลบ
มันมีแบบ สร้างมาจากไม้ต้นไม้หมดเลย
เออ ใช่
ต้นไม้
นี่พิทูเนีย
นั่งปนา
ก่อนวันนี้เล่นกับยายด้วยกับนั้นนั่นเที่ยว
ไอ้มะม่วงต้นไหน
มะม่วงทำเนียครับทำเนีย
ดูสิเรือโอ้ยล่องเรือกันเต็มเลยนี่เรือเป็ด คนเยอะมาก ไม่ได้นั่งรถนี่ถ่ายไม่ทั่วหรอก
เรากว่าจะได้ขึ้นเรารอเป็นชั่วโมง
เนี่ยเหรอ
รอรถไฟเป็นชั่วโมงเลย
คนใน TikTok บอกว่าเขาคนเยอะมากแต่ร้านเขาอยู่มองอับไม่มีลูกค้า
น้ำทะเล
มันต้องโปรโมทสิถึงจะรู้ ไม่ตกว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ยดาวเรืองมาลั่น ดูดอกดาวเรืองดิ
น้ำพุ เล่นไม่ได้ ลึกนะมันลึก
นี่เป็นตลาดน้ำครับ
อ๋อตลาดน้ำ ร้านดูดอกดาวเรืองดิลูก สวนหินมาแล้วดูสวนหินลูก โอ้ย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  คนสวย คนสวย ตรงนี้ไม่ที่แสดงไอ้
ไม้เมืองหนาวครับอยู่ในอาคาร
ไม้เมืองหนาว
ครับชอบเครื่องดื่มข้างในครับ ครับผม
ดอกทิวลิปมีแสดงด้วยใช่ไหม
ก็ต่อไปเนี่ยอ๋อจัด50 คนไปรอคิวกันเลยนะ
อ๋อ รอบละ50
รอบละ50 คนนะ ต้องไปรอคิวอะครับ
รอคิวค่าชม ไม้ทิวลิปดอกทิวลิป
มีลงไหมครับมีลงไหมครับ
อ่ะขอมาอีกหนึ่งแถวครับ
ทิวลิปบานที่ สวนหลวงร9
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่ได้ครับขึ้นตามจุดบริการนะครับ
อ๋อรอเข้าชมกันเต็มเลย
เนี่ยในจุดข้ามสะพานไปเนี่ยครับ
มาเลย น่าจันมาหน่อย
หนู หนู และกระต่าย
กระต่าย ช้าง เนี่ย
ดูไม่ออกนู่นนู่นนู่น
กิ้งก่า เอามากิ้ง ดูไม่ออกก็เลยบอก กิ้ง
เดินมองไม่ทุกจุดหรอก
จะไปไหน นาเทนจะไปไหน ไปพัฒนา บอต้องถ่ายถูกมา
เสี้ยน
ครับเปลี่ยนมาครับ
นั่งอ่ะ นั่งอ่ะ เด็กเลย
นี่ไงมานั่ง
นั่งได้ไหม จะได้จักรยาน
ไปอีกไหนล่ะ สงกรานต์
นะเธอบอกว่าได้ตัวแปลกนั่งไปไหน จับปลาบูตัวเล็กได้ ติดเขงู
มาร้านดูทานตะวัน
จริงอันไหนอันนั้นไม่จริงอันนี้จริง
วาลานดูนี่ยังบานไม่หมดนะเนี่ย
ครับมัน
กำลังตูมอยู่
ที่จริงปีที่แล้วพอดีเลยวันแรกบานตะพังเลย นี่อากาศแค่อากาศเปลี่ยนปุ๊บเดียว
ใช่
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นาเชน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ดูหอนไก่สิ โอ้หอนไก่ใหญ่โอ้ยสวยจัง อ๋อสวย
No.
อย่าเหยียบเท้าแม่สิ
เรากินน้ำเฉยๆ
ไม่กินไม่กิน ไม่กินทำไมไม่ปวดฉี่ จ๋า กินน้ำเยอะ โอ้ไม่เป็นไร
มันมีเลข
โอ้ยลานดูหางไก่สวยจังเลย
ปวดฉี่เปล่า
มันชอบดอกไม้สีแดงด้วย
อืม
สีแดงกับสีเขียวมันคู่กัน
มันคือ มันแปลว่าปะดูแลยาก
ทำไมมันมีสีแดงและสีส้มอยู่ในดอกเดียวกัน
ไหน อ๋อ ส้ม เขียวส้มเข้มส้มอ่อนนี่ใช่ไหม
มา
มันแก่ไง
ถึงสถานีต้นทางแล้ว
เอาไง
ได้หนึ่งรอบ
หากินแถวนี้ก่อน
ตรงนู้น
ตรงนู้นเลยเหรอ
ก็ตามจะได้เลย